ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าลือนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของการรับประทานหวานอาหารรสหวานเนี่ยนะครับ อาจจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคไตก็ได้เกิดอะไรขึ้นเคยได้ยินแต่รสเค็มนะครับแต่พูดคุยกับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวชศิริหัวหน้าศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลในช่วงเล่าลือนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินรูปทรงเป็นรถไฟฟ้าจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับเพียงสองรางวัลเท่านั้น ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้ หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้เช่นกัน Facebook Live เข้าไปที่เพจ รายการเล่าสู่กันฟังพิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนทาง YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับท่านผู้ฟังสามารถที่จะส่งคำตอบกลับมาใน inbox ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับสำหรับกิจกรรมที่จะร่วมสนุกนั้นเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปกันแล้วกันนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมาข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนและก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือน โดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนเนี่ยธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตรา ร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ต่อปีนะครับและถ้าเกิดนำไปเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยจะเท่ากับร้อยละ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ต่อปีทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนนั้นจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ต่อปีหรือถ้าเกิดเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินนะครับมีอยู่สองประเภทด้วยกันคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนนะครับคำถามคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือน ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ต่อปีนะครับคำถามคือถ้าเอาไปเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ย จะเท่ากับร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนทาง YouTube ก็เข้าไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาใน inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนโดย เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนนั้นจะ ได้รับดอกเบี้ยธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ต่อปีนะครับหรือเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ต่อปีส่วนการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายเมื่อครบกำหนดสี่เดือนนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนก็จะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดแปดสอง ต่อปีนะครับหรือเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดหนึ่งสี่ ซึ่งการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายให้เมื่อครบกำหนดอายุ สิบเอ็ด เดือนนะครับส่วนการเปิดบัญชีทั้งสองประเภทนั้นต้องเปิดขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปแล้วก็สามารถฝากเพิ่มได้ ครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับเปิดรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาหรือจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับโดยบุคคลธรรมดานั้นเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดไม่มีการจำกัดวงเงินรับฝากนะครับสนใจก็สามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็ไปไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ที เอช หรือจะเข้าไปที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้เช่นกันนะครับธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมนะครับจะทำการก่อสร้าง ทางยกระดับโครงการทาง โครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองมุ่งหน้าวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกในสัญญาที่หนึ่งนะครับโดยการทางพิเศษจะทำการปิดช่องทางการจราจรจำนวนหนึ่งช่อง บนสะพานข้ามแยกบางขุนเทียน ชายทะเลช่วงข้าม ถนนพระรามสองบริเวณกิโลเมตรที่เจ็ด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับจนกว่าการดำเนินการก่อสร้างจะแล้วเสร็จนะครับ การทางพิเศษได้ทำการติดตั้งป้ายแจ้งการจราจรก่อนถึงพื้นที่ก่อสร้างแล้วก็ติดตั้งไฟสัญญาณไฟไฟสัญญาณต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงช่องทางการจราจรพร้อมกับไฟวับวาบเพื่อเป็นการให้ผู้ใช้เส้นทางได้รับทราบซึ่งการทางพิเศษต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้นำในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็มีคาร์บอนฟุตปรินท์ที่ต่ำที่สุดโดย นายเรวัตสุวรรณกิติที่ปรึกษาพร้อมด้วย อาจารย์สมานคลังจตุรัสศิลปินเอกครูช่างและผู้ก่อตั้งหอศิลป์คลังจตุรัสร่วมกันจัดกิจกรรมที่ชื่อว่าเรียนรู้พลังงานสะอาดสร้างโลกสีเขียวด้วยวิถีศิลป์ โดยมีนายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานและก็ร่วมในการเปิดงานดังกล่าวนะครับเพื่อเป็นการสร้างความรู้ด้านพลังงานหมุนเวียนและเสริมความเข้าใจในการปกป้องดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยทักษะศิลปะจากเครือข่ายครูศิลปะชั้นนำของไทยรวมทั้งส่งเสริมความรู้ด้านพลังงานสะอาดให้กับเยาวชนครูจิตอาสาพนักงานและชุมชนรอบโรงไฟฟ้าตามกรอบการดำเนินงานสร้างคุณค่าสู่สังคมหรือว่า ซี เอส อาร์ Strategy Framework ครอบคลุมมิติสังคมสิ่งแวดล้อมและก็เศรษฐกิจนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าลือครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวชศิรินะครับหัวหน้าศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเรื่องของ การรับประทานอาหารรสหวานเนี่ยจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคไต ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับ เคยได้ยินแต่กินเค็มแล้วมันจะเสี่ยงไม่ใช่ไหมฮะคุณหมอ
ครับโรคไตเป็นคุณปิรพัฒน์ก็คือทั้งเค็มทั้งหวานนั่นแหละครับ
รสจัดใช่ไหม <laughs> อ๋อหวานจัดก็ไม่ได้เค็มจัดก็ไม่ได้
เอ่อวันนี้วันนี้สงสงสัยเรื่องความหวานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ผมสงสัยเพราะผมได้ได้ยินมาแต่เรื่องเค็มนะคุณหมอ เกิดอะไรขึ้นนะ
คือหวานนี่มันเป็นแบบเชิงทาง ทางอ้อม
ทางอ้อมอืม
คือเพราะว่าอ่าถ้าเค็มเนี่ยมันเลยตรงหมายว่ากินเค็มเค็มเนี่ยมันไปทำให้ไตทำงานหนักแล้วก็ก็โอกาสเกิดไตวายไตเสื่อมจะสูงขึ้นด้วยคนที่กินเค็มอ่ะนะ
โดยอ๋อ ครับ
แต่ส่วนความหวานเนี่ยมัน มันจะเริ่มจากน้ำหนักก่อนส่วนใหญ่พอเริ่มหวานแล้วก็น้ำหนักขึ้นแล้วก็ทำให้
ฮะ
ทำให้ตับอ่อนที่ทำสร้างฮอร์โมนหรือว่าอินซูลินในการควบคุมน้ำตาลเนี่ยมันทำงานหนัก
อืม
เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็ตับอ่อนทำงานไม่ไหวมันจะกลายก็จะกลายเป็นเป็นเบาหวานไป
ครับ
ก็เป็นเป็นโรคชนิดโรคเบาหวานซึ่งเบาหวานเนี่ย เป็นทำให้น้ำตาลในเลือดสูงและน้ำตาลมันทำลายไตโดยตรงถ้าน้ำตาลสูงนะครับเพราะว่า
ฮะ
เอ่อปกติน้ำตาลในเลือดจะไม่สูงเพราะว่าเรามีตับอ่อนในการควบคุมน้ำตาลให้มันอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ครับ
แต่ถ้ากินหวานอยู่นานๆแล้วก็ แล้วก็ตับอ่อนมันเริ่มทำงานไม่ไหวมันก็แบบเริ่มเหนื่อยล้าเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยมันก็กลายเป็นเบาหวานพอเป็นเบาหวานมันก็คุมน้ำตาลไม่ได้น้ำตาลมันก็เป็นตัวที่ทำให้ทำลายหลอดเลือดทั่วทั่วร่างกายนะครับโดยเฉพาะที่ไตครับ
อืม ฮะฮะฮะ อ๋อตรงนี้นี่เองอ๋อเข้าใจแล้วเป็นทางอ้อมผมก็ตกใจหมดนึกว่ากินหวานก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เอาเป็นว่า
ก็ก็มีความเสี่ยง
ยังไงดีให้คุณหมอต้องทานแต่พอเหมาะพอควรไหมฮะ
อ๋อใช่ใช่ผมว่าผมว่าถูกต้องก็คือเราถ้าเรากิน เอ่อทุกอย่างอยู่ในทางสายกลางอะนะ
ครับ
ร่างมันก็ไม่ไปทำงานหนักเกินไปร่างกายก็รับได้แล้วก็เผาเผาผลาญทัน
อืม
เมื่อเรากินน้ำตาลแล้วก็ไปเผาผลาญไปออกกำลังกายน้ำตาลมันก็ไม่สูง
ฮะ
แต่ถ้าเรากินกินแล้วเรานั่งเฉยๆเหนื่อยเหนื่อยนิ่งน้ำตาลก็อยู่ในเลือดเยอะมันก็ทำให้สุดท้ายมันกลายเป็นเบาหวานไปแล้วก็เบาหวานก็ไปลงเรียกเบาหวานลงไต
ครับ อ่าครับ ครับมันจะต้องขึ้นอยู่กับอายุด้วยหรือเปล่าคุณหมอฮะ
อ่ามีส่วนมีส่วน
มีส่วนนะฮะอืมอืม
ใช่ก็เป็นต้องพวกนี้แต่ต้องกินหวานอยู่เป็นหลายๆปีนะนะครับไม่ใช่กินวันนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ก็กินหวานมาจนสิบปีแล้วก็เริ่มเป็นเบาหวานก็อายุจะส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่กับอ้วนหรือเปล่า
อืมครับ อ๋อ
บางคนอ้วนอ้วนก็เป็นเร็วกินหวานแล้วอ้วนด้วย
ฮะ
ก็จะเป็นเร็วคือคือที่แสดงว่ากินหวานจัดถูกไหมฮะ
หวานจัดใช่เราก็ไม่ออกกำลังกาย
ทำให้ออกกำลังกายอันนั้นก็จะจะยี่สิบห้าสามสิบอ่าเริ่มเป็นเบาหวานสามสิบห้า
อ๋อ
ยกตัวอย่างนะครับ
โอ้โหอย่างนี้เด็กๆถ้าเกิดใครเลี้ยงลูกซะแบบอ้วนๆดูน่ารักนี่ต้องระวังให้ดีเนี่ยฮะคุณหมอ
มันน่ารักแต่ว่ามันแฝงไว้ด้วยความสุขภาพสุขภาพ
นี่ จำมั่มจำมั่ม
สุขภาพในอนาคต อ่าจำมั่นแต่ว่าพออนาคตเดี๋ยวโรคมาเนี่ยเราก็ห่วง
อืม ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ก็เจอนะคือเด็กอ้วนเนี่ยพออายุสัก วัยวัย teenage หรือว่าวัยวัยรุ่นนะวัย teenage ก็สิบสามถึงสิบเก้าเนี่ย
ฮะ
เออน้ำหนักแล้วก็เริ่มมีไขมันในเลือดสูงมีน้ำตาลในเลือดเริ่มสูงน้ำหนักเริ่มเกินเจอเจอบ่อยมากฮะความดันเริ่มขึ้นเจอบ่อย
โอ้ ยังไม่ได้บวชเลยนะครับนายคุณหมอ
โดยเฉพาะเด็กเด็กในเมืองนะสังเกตดูเด็กในเมืองจะจะเห็นน้ำหนักเยอะขึ้นกว่าเด็กชนบท
อ๋อฮะฮะ ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าพฤติกรรมเริ่มเหนื่อยนิ่ง
ไม่ค่อยได้วิ่งมั้งอืม
อ่าใช่ฮะเพราะว่ามัน มันอากาศอาอากาศร้อนเนอะอากาศร้อนก็อยู่แต่ในห้องแอร์ไม่ได้ออกไปวิ่งอะไรพวกนี้นะครับผมว่าก็มีส่วนนะครับ
ครับครับ ครับ อืม ครับอ่าเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินนี่ต้องระมัดระวังหน่อยแต่ถ้าถ้าจะใช้คำว่าไงดีจริงๆเราเลือกได้นี่ครับคุณหมอไม่จำเป็นต้องกินเค็มจัดไม่ต้องกินต้องกินหวานจัดก็ได้นี่ครับคุณหมอ
ถูกต้องนะคือส่วนใหญ่อยู่ที่พ่อแม่นะครับเพราะว่าเด็กเอามาขวบสองขวบเนี่ยคนที่ปรุงอาหารให้ลูกกินคนแรกก็คือแม่
ครับ ใช่
ถ้าแม่ทำเค็มเพราะว่าลิ้นแม่เค็มเนี่ยลิ้นแม่ติดเค็มเนี่ยหรือทำหวานพอลิ้นแม่ติดหวานเนี่ยลูกก็จะหวานติดหวานติดเค็มตามไปด้วย
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่เนี่ยเป็นคนที่จะต้องดูแลจัดอาหารให้พอเหมาะพอควร
ครับ
อาหารให้มันหวานไม่หวานมากไม่เค็มมาก
อืม
คือต้องต้องกินอ่อนกับผู้ใหญ่นะเด็กต้องกินอ่อนกว่าเพราะเด็กมันตัวเล็กนะ
อ่าฮะฮะ
ถ้ากินหวานเข้าไปเนี่ยน้ำตาลมันจะโหลดไปสองสามเท่าของผู้ใหญ่นะเทียบกับน้ำหนักตัว
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นว่าเราอยากใช้ลิ้นตัวเองเป็นมาตรฐานก็ เหยาะ เครื่องปรุงน้อยลงนิดนึง นะครับบางทีในช่วงแรกๆอาจจะไม่ต้องเหยาะมากก็ได้ไม่ต้องบอกกลัวลูกไม่อร่อยหรือกินไม่อร่อย
เนี่ยนั่นเด็กคุณหมอผมเห็นเขาเขาให้ลูกกินเนี่ยบางทีไข่ดาวเนี่ยโอ้โหเหยาะซีอิ๊วซอสซะแบบอื้อหือเต็มที่เลย
เดี๋ยวลูกลูกเรา นะฮะ นะฮะอันนี้ก็คือตาม จะตามลิ้นแม่ไง
เออ
แม่คิดว่าต้องต้องใส่อย่างเงี้ยเต็มที่เพราะแม่ก็ติด
มันต้องอร่อยอย่างนี้ต้องอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วพอพอกินอย่างนี้นานๆลูกก็ติดนะฮะพอไม่ใส่ลูกก็จะเอ๊ะทำไมมันวันนี้มันทำอาหารไม่อร่อยมันติดอ่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ไปไปไปโรงเรียนไปซื้อกับข้าวก็ต้องหยอดเพิ่มอีกเพราะว่าเพราะว่า
อ่าซอสเซิร์ช ใช่ใช่
ใช่ถูกต้องก็คือผมว่าส่วนหนึ่งก็คือครอบครอบครัวส่วนอีกส่วนที่สองคือสิ่งแวดล้อม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า พ่อค้าแม่ค้าทำอาหารให้รสชาติกลางๆไม่ต้องแบบรส สุดสุดยอดหรือสุดจัดสุดเต็มจัดเต็มเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำ คือก็บอกจัดเต็มแล้วมันมันอร่อยเลยยำไม่ไม่ยำ
จริงๆคุณหมอ
อะไรเงี้ยต่างๆครับ
จริงๆเด็กเขาเริ่มด้วยนมแม่เกือบทุกคนใช่ไหมฮะคุณหมอเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเริ่มนมแม่นมแม่มันก็ไม่มีรสชาติอะไรนะคุณหมอ
ใช่ ครับเขาก็กินจืดๆเขาก็กินได้แล้วเกิดทำข้าวต้มกับ ไข่ข้าวต้มกับหมูข้าวต้มกับผักผัดผักหรือว่าต้มผักเนี่ยเขาก็กินได้เพราะว่า
ฮะ ใช่
เพราะว่าเขามีอะไรเขาก็กินน่ะแล้วเขาก็จะชินแบบนั้น
จนชินเลยใช่ไหมฮะคุณหมอ
แล้วผมผม ได้ผมก็แนะนำ คนไข้หรือว่า คนที่รู้จักเนี่ยถ้าจะเลี้ยงลูกนะเอารสชาติให้มัน อ่อนนิดนึงแล้วก็กินใส่เครื่องปรุงให้ให้น้อยให้น้อยไว้อ่ะเพราะว่าเขาจะได้ปลูกฝังแล้วเขาจะได้ชินเพราะว่าไอ้เกลือ
ครับ อืม
หรือว่าน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ในอาหารอยู่แล้วอาหารธรรมชาตินะครับ
อ๋อ
ข้าวผัก เนื้อสัตว์พวกนี้มีโซเดียมมีเกลืออยู่ใน
โดยธรรมชาติอยู่แล้วอืม
ปริมาณที่เพียงพอโดยธรรมชาติสังเกตคนยุคสมัยโบราณเขาเรียกคนป่า
ไม่มีฮะ
เขาก็กินเขาเขาเขาล่าสัตว์มาเขาก็ปิ้งกินก็หาเกลือไม่ได้ก็ปิ้งกินแล้วก็ก็อยู่ได้
<laughs> ใช่
แต่ว่าเกลือในในเนื้อสัตว์ในข้าวในในมันที่เขาผุดขุดได้มันเพียงพอต่อการอยู่รอดอยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
แต่ที่ที่ปัจจุบันมันมีวิวัฒนาการในใช้เกลือในการถนอมอาหารเกลือในการปรุงรสชาติ
ฮะ
เติมน้ำตาลให้รสชาติมันดีขึ้นอันเนี้ยมันเป็นเป็นสิ่งที่ เอ่อส่วนเกินหรือว่าเป็นการปรุงรสชาติให้มันเกิดความอร่อยต่างๆเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ไม่จำเป็น
อืม ผมกำลัง
เพราะฉะนั้นถ้าเรากินให้เรากินนิดเพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็โอเคแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปใส่เต็มจัดเต็มอย่างนั้นหรอก
กำ ใช่ กำลังนึกถึงขนมไทยโบราณเนี่ยคุณหมอที่เขาเขาไม่ใส่น้ำตาลเลยนะฮะ
อืมครับครับ
ใช่ไหมฮะตั้งหลายอย่างที่ใช้เขาใช้น้ำตาลจากธรรมชาติอยู่แล้ว
ถูกต้องในพืชผัก
เอ่ออย่างอย่างขนมตาลอย่างเงี้ยอ้าวไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย
ใช่ใช่ก็รสชาติก็รสชาติกำลังพอใช้ได้แล้วก็
<laughs> กำลังดีกำลังดีอืม
กำลังดีแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
อืมครับครับ
ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปปรุงเพิ่มนะครับ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าพอเราพอเราเติมเติมน้ำตาลนะ
ครับ
เขาก็บอกเอ้ยเดี๋ยวหวานโดด
หวานโดด
เราต้องเติมเกลือไปหน่อยไปตัดหน่อยอ้าว
อ้าวทีนี้ทั้งเค็มทั้งหวานเลย
กลับไป อ่าทั้งเค็มทั้งหวานเลยสังเกตดูจะได้ทั้งหวานทั้งเค็ม ก็ก็เราก็บอกว่าถ้าเราลดลดความเค็มลงก็ลดความหวานลงนิดนึงมันจะได้ไม่รสชาติมันจะได้ไม่โดดครับ
อ๋อคนโบราณเขาสอนดีนะคุณหมอเขาบอกว่าใส่ใส่เกลือเนี่ยค่อยๆใส่นะทยอยทยอยใส่ลงไปอย่าเพิ่งไปใส่ทั้งหมดเดี๋ยวเค็มแล้วมันแก้ยากอ่า ใช่ไหมฮะเวลาทำอาหาร
แก้ยาก
<laughs> แก้ยาก
แก้ยากคือเขาบอกแก้ยังไงเอาเอาน้ำตาลไปตัด
ไม่ได้ <laughs> มันจะ
<laughs> อันนี้ยิ่งแล้วยิ่งไปกันใหญ่
อืมไม่อร่อยเลยนั่นเนี่ยแต่ว่าเขาก็รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดเรากินอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีใช่ไหมคุณหมอเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่
ในในกรณีของเด็กเนี่ยเอาละเนื่องจากเขาเกิดมาเขายังไม่รู้รสชาติเป็นยังไงแต่ก็ไม่ได้แปลว่าในอนาคตข้างหน้าเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเขาอาจจะไปกินอะไรที่มันอร่อยเข้ายกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นว่าอาจจะไปเจอน้ำหวานอะไรเนี่ย ถ้าเกิดเด็กเขาติดขึ้นมาเนี่ยคุณหมอติดหวานติดอะไรพวกนี้มันจะแก้ยากไหมฮะคุณหมอ
อืมยากยากครับยากเพราะเขาไม่มีไม่มีวิจารณญาณคือว่าเขาจะไม่มี
ยากนะฮะ อร่อยอย่างเดียวอ่ะ
เขาก็ตัดสินไม่ได้ไงว่าอันนี้มันมันมันดีหรือไม่ดีเขาก็
ครับ
เชื่อโฆษณาบ้าง
อืม
เชื่อเพื่อนบ้านเชื่อเพื่อนบ้างเชื่อเอ่อโซเชียลมีเดียบ้างใช่ไหมครับก็ไม่ยังไม่ยังไม่สามารถตัดสินได้ว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีบางครั้งเพราะเด็กยังยังเล็กเกินไป
ฮะ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็นี่เป็นเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่เราเราต้องพยายาม จัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมก็คือว่าเราก็ต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอ่อไม่ใช่ แม่บอกว่าไม่ให้กินหวานนะแต่แม่ซื้อน้ำหวานมาในบ้าน
แม่ใส่เลยอ่าอันนี้มันก็ไม่ควรอืม
อ่า ใช่อันนี้ก็ไม่ได้หรือว่าบอกว่าในโรงเรียนไม่ควรจะมี สิ่งที่หวานจัดหรือเค็มจัดไม่ควรจะมาขายน้ำอัดลมในโรงเรียน
ครับ
เนี่ยแต่ว่า
แต่นอกเรียน
อาจจะหน้าหน้าโรงเรียนขายอยู่มันก็มันมันก็จะจะควบคุมลำบากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็สิ่งแวดล้อมมันก็มีความสำคัญเพราะว่าเพราะว่าเด็กเนี่ยมันถูกถูกชักจูงโดยผู้ใหญ่ครับ
ครับ อืมครับผู้ใหญ่ควรจะทำตัวเป็นตัวอย่างไหมฮะ
ถูกต้องนะคือถ้าแม่แม่แม่ซื้อน้ำอัดลมมาไว้ในตู้เย็นเนี่ยแม่กินเองกินให้ลูกดูอ่ะผมว่าห้ามยากนะ
อืม
<laughs> ถูกไหมแม่เพราะว่าแม่ยังกินแล้วลูกบอกว่าลูกห้ามกินแต่แม่กินได้มันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้มันจะมีคำถามเยอะมันจะมีคำถามเยอะ
ไม่ได้ ทุกคำถามใช่ใช่เพราะฉะนั้น
อืม
เราเราก็ต้องพยายาม เปลี่ยนตัวเราด้วยนะผมว่านะ
ครับ
การที่ว่าเปลี่ยนแม่แม่แม่เปลี่ยนพ่อเปลี่ยนเนี่ยมันดีต่อคนตัวเองนะ
เออ
ตัวเองสุขภาพดีใช่ไหมพ่อแม่เดี๋ยวคุณปู่คุณย่าก็สุขภาพดีด้วยเพราะกินอาหารรสชาติกลางๆลูกเราก็ดีเพราะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ติดหวานไม่ติดเค็มเพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าเออเราต้องทำเป็นตัวอย่างแล้วเราก็ทำให้ครอบครัวเรามีสุขภาพดีด้วย
ครับ อืม ครับ
นะ
ครับถ้างั้นเนี่ยผมไม่ถามคุณหมอนะฮะว่าหวานคำว่าหวานมากเกินไปคืออะไรนะฮะคุณหมอ <laughs> น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว
คือคือมันส่วนส่วนหนึ่งมันคือลิ้นด้วยนะ
แต่ ลิ้นใช่ใช่
คือความเคยชินน่ะลิ้นมันจะชินกับความหวานเพราะกินหวานจัดอยู่นานๆเนี่ยเหมือนคนกินกาแฟอะไปกินกาแฟเย็นเนี่ยจะมีคนบอกกับหวานน้อยบางคนบอกหวานห้าสิบบางคนบอกหวานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
ฮะฮะ ใช่
เพราะว่ามันอยู่ด้วยความเคยชินฮะเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าเรากินหวานอยู่นานๆลิ้นมันจะชินชาเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะลดก็ค่อยๆลดทีละนิด ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้เราขอเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก่อน
อืม กับ
อีกเดือนหนึ่งเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกเดือนหนึ่งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือเขาเดี๋ยวนี้เขามีการสั่งได้นะเปอร์เซ็นต์น้ำตาลในเครื่องดื่ม
อืม ใช่ใช่ค่อยๆปรับไปอืม
อ่าก็ค่อยๆลด ก็ก็จะช่วยเพราะนั้นลิ้นบางทีมัน มันปรับได้แต่ต้องใช้เวลาครับ
คุณหมอแล้วไอ้ไอสารเพิ่มความหวานเนี่ยฮะมันจะมีผลอะไรไหม
น้ำข้นความหวานเนี่ยมันมีข้อมูลระยะหลังเขาเรียกว่า sweetener
กับ
sweetener ที่เขาใส่ในน้ำอัดลมใส่ใน ในน้ำส้มน้ำผลไม้ต่างๆที่เป็น sweetener ที่เขาเรียกว่าน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ว่าสิ่ง เช่นอะไรอ่ะ
มันมีความหวานอยู่อืม
ใช่ใช่ครับครับเออมันมีหลายหลายตัวเลยนะครับแล้วพวกเนี้ยมันพบว่ามันไม่ได้ทำให้ ลดความอ้วนนะ เพราะว่าคนที่กินกินเอ่อน้ำอัดลมที่ว่า
ฮะ
sugar ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยพบว่าเมื่อติดตามไปสิบปีเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผอมกว่าคนที่กินเอ่อน้ำอัดลมที่ใส่น้ำตาลนะ
อ้าว
ไม่ได้ลดความอ้วนเพราะว่าเขายังติดความหวานเข้าไปกิน
อ๋อไปกินอย่างอื่น
น้ำตาลที่อื่น
อ๋อ
กินที่อื่นแทน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นก็คือไปกินขนมแทนว่างั้นเถอะ
ฮะฮะฮะไม่ไม่กินน้ำอัดลมอะแต่ไปกินขนมแทนอืม
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ ใช่เพราะนั้นคือเขายังติดหวานอยู่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วก็โรคโรคเบาหวานโรคความดันโรคไตก็ไม่ได้ลดลงในคนไข้ที่กินไอ้
ครับ
sweetener พวกนี้
ครับ
เพราะนั้นก็เลยว่าอย่าไปกินเลยฮะ sweetener ไม่ได้ประโยชน์ละใช้แบบค่อยๆลดดีกว่าค่อยๆลดคือกินหวานห้าสิบเปอร์เซ็นต์หวานยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดไปไม่ต้องใช้สารทดแทนหรอกครับ
อืม ฮะผมใช้คำนี้ได้ไหมคุณหมอว่าเอ่อถ้าสมมติเรากินกาแฟก็คือกินกาแฟมันไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลก็ได้
ว่าจะเป็น
นะฮะ <laughs> เราเรากินข้าวเราก็คือกินข้าวเราก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่ซอสเซิร์ชเลยก็ไม่ต้องก็ได้อะไรทำนองเนี้ยฮะ
บางคนบางคนนะฮะกินเนื้อสัตว์ แต่ใส่เครื่องเครื่องจิ้มใส่ผัก
โอ้โห
ผักผงปรุงไปจนแบบกระทั่ง
เต็มที่เลย
รสชาติเนื้อสัตว์ไม่รสชาติของได้กินกินอาหารต้องได้กินแต่กลิ่นเครื่องปรุง
ฮะ
ได้แต่รสชาติของไอ้น้ำจิ้มไอ้รสชาติของเนื้อที่ ดีก็ไม่ได้กลับกลับไม่ได้รสชาติเลยเพราะว่ามันถูกกลบด้วยอย่างอื่นหมด
ครับ เนี่ยคุณหมอผมกินอย่างเงี้ยกินไม่ได้กินแบบแบบที่คุณหมอพูดถึงนะฮะคือกินแบบว่าผมไม่เอาน้ำจิ้มอ่ะอย่างสมมติอาหารทะเลเนี่ยผมก็ไม่ใส่น้ำจิ้มจนกลายเป็นคนประหลาดไปอ่ะคุณหมอ
ใช่ใช่
คนอะไรกินอาหารทะเลไม่ใส่น้ำจิ้มก็มันไม่
ก็คือ
มันไม่สดนี่ครับ
อ่าใช่ถูกถ้าเกิดอาหารที่ดีเนี่ยมันจะอร่อยหวานธรรมชาติอยู่แล้วโดยรสชาติ
ด้วยตัวของมันเองใช่
ถ้าเนื้อเนื้อเนื้อคุณภาพดีนะเนื้อปลาเนื้ออะไรคุณภาพดีนะ
ฮ่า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 
ปูเนี่ยหวานหวานเนื้อปูไม่ใช่หวานน้ำจิ้ม
อ่าไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยใช่ถูกต้อง
ครับครับเพราะฉะนั้นก็คือก็ ก็อยากจะกินรสชาติของวัตถุดิบบ้างฮะไม่ใช่กินแต่รสชาติของน้ำจิ้มรสชาติของเครื่องปรุงต่างๆเพราะฉะนั้นก็ผมว่าก็ค่อยๆลดแบบพบกันครึ่งทางนะคนที่กินน้ำจิ้มก็จากถ้วยหนึ่งเหลือครึ่งถ้วยก่อน
ฮะ อ่าต้องต้องเข้าใจว่ามันคือส่วนเสริมนะไม่ใช่ส่วนหลัก
แล้วก็กินน้ำ ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าบางคนกิน เอ่อซีฟู้ดกินสุกี้โหสุกี้ปัญหาสุขภาพไปกินน้ำจิ้มสามถ้วย
โอ้โห โอ้โห
อันนี้ไม่อย่างนี้ไม่สุขภาพแล้ว แล้วจริงๆเขาเขาติดน้ำจิ้มแล้วผมก็ติด
โซเดียมทั้งนั้นเลยเนี่ยครับคุณหมอ
โซเดียมเยอะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆลดจากสองถ้วยเหลือหนึ่งถ้วยเหลือครึ่งถ้วยแต่น้ำจิ้มให้พอเหมาะแล้วก็ให้ให้กินรสชาติ
อืม กับ
ธรรมชาติที่กินเต้าหู้กินไข่กินผัก
อืม อืม
แล้วก็กินเนื้อสัตว์ที่มันมีมีประโยชน์นะฮะอันนั้นก็จะดีจะดีเต็มที่เลยครับ
ฮะ ใส่ได้แต่อย่าใส่มากทำนองนั้นนะครับคุณหมอให้มันพอได้กลิ่นได้รสบ้างอะไรบ้างแค่นั้นก็พอแล้วนะฮะ
ครับผมว่าเราศาสนาพุทธเนี่ยสอนถูกต้องเลยคือสายกลาง สายกลางคือว่ารสชาติกลางๆแล้วก็ ไม่หวานจัดไม่เค็มจัดแล้วกินให้พอดีกินให้พอดีอย่ากินจนอิ่มแน่นกินอิ่มแน่นมันกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยมันกลับกลายเป็นทุกข์นะฮะเวลากินแน่นท้องเนี่ย
กับ อืม อึดอัด
อึดอัดถูกต้องเพราะฉะนั้นผมว่าต้องเดินสายกลางนะครับ
กับอ่ะ
ดีที่สุดเลย
อย่างนั้นดีกว่านะฮะทีนี้เอาล่ะไหนๆก็คุยกับคุณหมอเนี่ยตอนนี้เรื่องของเอ่ออัตราการกินเค็มและเป็นโรคไตเนี่ยมันยังมีปริมาณอยู่สูงไหมครับคุณหมอครับเท่าที่ดูตัวเลข
ก็ดูตัวเลขจริงๆแล้วยังยังขึ้นอยู่
ยังขึ้นอยู่ใช่ไหมฮะอืม
คนไข้ คนไข้ยังเพิ่มอยู่แต่ว่าด้วยด้วยด้วยอัตราที่ เท่าเดิมคงที่นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อก่อนเรามีคนไข้เพิ่มขึ้นปีละหมื่นคน
กับ
แล้วก็ ทุกปีมันจะขึ้นเป็นหมื่นสองหมื่นหมื่นสามหมื่นสี่ ที่เป็นโรคไตนะฮะจากความเค็มตอนนี้เราพบว่าหมื่นคนก็ยังเป็นหมื่นคนเท่าเท่าเดิมมาสามปีแล้ว
กับ กับ อืม
ก็ดูแนวโน้มเออมันเพิ่มขึ้นจริงแต่ว่ามันยังมันมันไม่ใช่เป็นก้าวกระโดดเหมือนแต่ก่อน
กับ
ก็แสดงว่าเราควบคุม การกินเค็มได้ดีขึ้นเราควบคุม
อืม
เบาหวานความดันดูเหมือนจะแนวโน้มจะดีขึ้นคนไข้ใหม่เนี่ยมันจะเข้า
กับ
อยู่ในเกณฑ์ที่เท่าเดิมก็คือว่าคือคนคนไข้ที่จะเป็นโรคไตคือคนไข้เก่าที่อยู่ใน ที่เป็นโรคเบาหวานความดันแล้วก็กินเค็มอยู่แต่คนไข้คนไข้ใหม่ที่เข้ามาเริ่มน้อยลงเพราะนั้นก็คิดว่าแนวโน้มก็ดูแนวโน้ม
อ๋อ
พอใช้ได้
น่าจะดี อืม
น่าจะดีน่าจะดี
ครับที่สำคัญ
แต่ว่าเราก็ยังต้องต้องควบคุมอยู่นะเพราะว่ายังมีคนไข้ใหม่เข้ามาอยู่
ฮะ อ่ะครับได้ครับเอาละครับเอาว่ากินพอเหมาะพอควรนะฮะคุณหมอฮะ
ครับถูกต้อง
ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวชศิรินะครับหัวหน้าศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็เอาเป็นว่าอย่าหวานจัดอย่าเค็มจัดอย่าเปรี้ยวจัดอย่าเผ็ดจัดเอาแต่พอดีพอดีนะครับอะไรที่มันลดลงได้ก็คนลดลงก็ดีนะฮะมันจะได้ทำให้ร่างกายเราเนี่ยยืดอายุ ของอวัยวะภายในร่างกายเราไปได้ด้วยนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าลือนะครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินมีอยู่สองประเภทนะครับคือประเภทสี่เดือนกับประเภทสิบเอ็ดเดือน ประเภทสี่เดือนเนี่ยนะครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนเนี่ยธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ต่อปีคำถามคือว่าถ้าเกิดไปเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่คำตอบคือร้อยละ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ต่อปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมนะครับในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทุกวินาที ข้อมูลข่าวสาร ความบันเทิง ความคิดถึง ความสุข
ส่งตรงถึงกัน ผ่านคลื่นสัญญาณสื่อสารจากคนไทยกว่า หกสิบหก ล้านคน
สร้างโอกาสและกระจายรายได้ให้ทุกพื้นที่ทั่วไทยกว่าห้าแสนตารางกิโลเมตร
ข้ามผ่านทุกความแตกต่าง เพื่อเชื่อมโยงคนไทยเข้าไว้นำกัน แบบบ่มีสะดุด
กสทช จัดสรรคลื่นความสุขเพื่อคนไทย
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ไม่ใช่แค่ออมสินที่อยากขอบคุณนะคะ ยังมีป้าศรีลุงสมศักดิ์น้าสมใจ น้องตะวัน พี่แอด พี่แดง ที่ฝากขอบคุณมาด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ